เข้าเรื่องเลยแล้วกันนะคะ
ครับ
ช่วงนี้ดูสดใสยังไงก็ไม่รู้มุ้งมิ้งสงกรานต์
<laughs> นะครับ
เป็นเพราะว่าความรัก
ได้ครับ ก็
in love ใช่ไหมคะ
ก็ใช่ครับ ตอนนี้ก็ดีครับ ก็ ก็อย่างที่ อย่างที่ทราบกันก็ ก็ happy ดีครับ แล้วก็ตอนนี้ก็มาทำอะไรหลาย ๆ อย่างด้วยกัน ทำธุรกิจด้วยกันด้วยตอนนี้ ใช่ครับ
หลายคนบอกว่าพี่สงกรานต์คลั่งรักหนักมากเลย
<laughs> ก็ไม่ขนาดนั้น
เออ
มันแบบ มันเลยวัยคลั่งรักแล้วอะ แต่ว่านึกออกไหม
<chuckles>
สี่สิบ แล้วปีนี้จะ สี่สิบเอ็ด แล้วเดือนหน้า แล้วก็เหมือนแบบมัน มันเหมือนมี มีเพื่อน มีเพื่อนสนิทเพิ่มอีกคนหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย ที่แบบว่าสามารถ สามารถ สามารถไปไหนมาไหนทำอะไรร่วมกันได้ อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับ
มันออกจาก safe zone ตัวเองเยอะเหมือนกัน
อ๋อ น ใช่ ออก ออกเยอะมากเลย เพราะว่าไม่เคยทำอะไรอย่างงี้มาก่อนเลย ก็กล้า ๆ กลัว ๆ เหมือนกันช่วงแรก แต่ว่าก็ ก็พอทำออกมาแล้วก็ค่อนข้าง ค่อนข้างจะ ค ค่อนข้างจะขอบคุณ เพราะว่ามีคนมากดมาคอมเมนต์อะไรให้กำลังใจเยอะมากเลย
อืม
ก็ ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
เออ
ใช่ๆ
ทีนี้เขาทำให้
สังเกตสังเกตตัวเองบ้างไหมคะว่าตัวเองดูมุ้งมิ้งขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยใช
จริงเปล่าเหรอ ดูมุ้งมิ้งขึ้นเหรอ
่ อ่าฮะสังเกตตัวเองบ้างไหม
เหรออาจจะ อาจจะ อาจจะโดน โดน เอ่อ ไงอะ เขาเรียกว่าอะไรครับ
เจ๊ข้างบ้านเหรอ
ขโมยพลังงาน
โดนพลังงาน พลังงานบางอย่างเข้าไป
เออ
ใช่
นี่หลายคนแซวว่าการที่เรียกน้องว่าเจ๊ข้างบ้านอ่ะดูเอ็นดูอะค่ะดูแบบว่าใช่อันนี้คือแบบยังไงคะเป็นชื่อที่เราตั้งให้เหรอหรือยังไง
<chuckles> เหรอ ใช่ครับ ก็ชอบ ชอบ ชอบ ชอบเรียกเขาว่าเจ๊ เพราะเขาแบบ เอ่อ หมวย ๆ อะครับ แล้วก็เขาแบบ เขาชอบแบบพูดเยอะอะ ก็เลยชอบแซวเขาเรียกว่าเจ๊ ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าไม่เอ็นดูนี่เรียกไม่ได้นะชื่อแบบเนี้ย
<laughs> ก็จะไปเรียก ใช่ครับ
เมื่อวานเขาได้ฟังคำสัมภาษณ์ของพี่สงกรานต์ไหม
อะไรนะครับ
เมื่อวานเขาได้ฟังคำสัมภาษณ์ของพี่สงกรานต์
ได้ถามเขาไหมว่าได้ฟังไหม
ก็น่าจะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็เดี๋ยวไปออกรายการแฉด้วยกันตอน
อืม
ตอนดึก ใช่ใช่
ออกคู่ครั้งแรก
ใช่ครับ ครั้งแรก ใช่ครับ
เตรียมตัวอะไรยังไงไหม เพราะเขาส่งสกริปต์ให้เราก่อนไหมพี่สงกรานต์
ไม่หรอก โอ้ พี่มดดำก็น่ารัก พี่ชาย ใช่
คุณชินกับพี่มดดำอยู่แล้ว
อะไรนะครับ
คุณชินกับพี่มดดำอยู่แล้ว
พี่มดดำก็ จ เจอพี่มดดำบ่อยมากเลย แทบจะทุกอาทิตย์เวลาไปไหว้พระ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ พี่มดดำน่ารัก
อา
พี่มดดำเขา เขาน่ารักกับผมเสมอเลย มีอะไรเขาแบบคอย คอยช่วยคอยอะไรผมตลอด
มีเกร็งๆบ้างไหมพี่สงกรานต์แบบว่าออกด้วยกันครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็
ออกรายการคู่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็นิดหนึ่งครับ มันมันรายการสดด้วยนะ
อืม
รายการแฉก็มี
อืม
มีบ้างนิดหน่อย นิดหน่อย
เออ
อันนี้อันนี้คือทำไมถึงยอมออกคู่กันนะคะเพราะปกติสงกรานต์ก็แบบค่อนข้างไอ้นี่เรื่องนี้เหมือนกัน
ก็ ก็มันไม่มีอะไร ก็มันก็ ก็ออกมาครับ เพราะว่าไม่ได้ ไม่ได้ออกมาสื่อนานแล้วด้วย แล้วก็เป็นหลายปีแล้วที่ไม่ได้ออกมา แล้วก็พี่ ๆ ล พี่ ๆ ก็บอกว่า เฮ้ย ทำไม หยิ่งเหรอหรือไง ทำไมไม่มาเลยสักที อะไรอย่างเงี้ย ก็เลย ก็เลยถึงเวลาแล้วครับ ใช่ครับ
หรือเป็นเพราะว่าเราแบบความมั่นใจหรืออะไรหลายๆอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์แบบมันมันอยู่ในจุดที่เรารู้สึกว่าเออเปิดตัวได้เต็มที่แล้ว
อ๋อ ก็ไม่ได้ปิดนะ ก็ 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 ก็มีอะไรก็ ก็ไม่ได้ปิดตลอด ใช่ ก็ ก็ค่อนข้างจะเปิดเผย ใช่ครับ
ตอนนี้ถือว่าทุกอย่างลงตัวใช่ไหมคะเรื่องความสัมพันธ์
ก็ดีครับ ก็ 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 work ครับ ก็ดูแล้วก็อยู่ อยู่ อยู่ด้วยแล้วมันก็ happy ดี ใช่ครับ
เพราะอย่างมายก็ก่อนหน้านี้ก็จะหลายๆงานน้องก็จะไม่สะดวกตอบอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็คือแบบใช่จะ
เหรอครับ?
น้องเตรียมตอบแล้ว
เต็มตอบแล้ววันเสาร์นี้ก็มีงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือคุยกันแล้วใช่ไหมคะว่าแบบโอ
<laughs>
มีการ
เค
ครับ
พูดได้เปิดได้
ครับ ครับ ครับ
น้องเขาบอกใช่ไหมคะว่าเขาจะออกงาน
เหมือนกับ
บอกไหมได้บอกไหม
ออกงานอะไรครับ?
น้องเขาเขาได้บอกไหมว่าเดี๋ยวเขาจะออกงาน
ไม่ ไม่ ไม่ทราบเลยงานอะไรเหรอ?
อ๋อนี่ยังไม่ทราบเหรอคะน้องมีงานวันเสาร์
เหรอไม่ทราบ
ใช่น้องมีงานวันเสาร์น้องจะให้สัมภาษณ์วันเสาร์
อ๋อวันเสาร์เหรอ?
ถ้าเขาชวนเราไปไหม
นี้
<laughs> ไปเลยครับ <laughs> ให้น้องไปเลย <laughs>
พี่สงกรานต์ยังมีความเขินอยู่เวลาถามเรื่องอะไรแบบ
ก็นิดหนึ่ง นิดหนึ่ง นิดหนึ่ง ครับ
แต่ว่าน่าจะชินไหมหลังจากนี้
ก็โอเคครับ ก็ไม่ได้ ไม่ได้อะไร ก็มา มาเจอพี่ พี่ ๆ สื่อ <chuckles> ไม่ได้มาเลย ใช่ครับ
มันต้องปรับตัวเองเยอะไหมพี่สงกรานต์เพราะเหมือนเราก็หันมาทำโซเชียลมาทำคลิป
ครับ
TikTok ไว้เองอะไรเองอย่างเงี้ย
เป็นไงครับผ่านไหมครับ พอได้ไหม?
อา
เออ
<laughs>
TikToker ท่านหนึ่ง
ใช้เออใช้เวลานานไหม
ก็นานครับ เพราะว่ามัน เราไม่ได้ถนัดทางเนี้ย เราไม่เคยทำอะไรอย่างงี้เลย ก็น้องมายด์เขาจะสอนว่าต้องทำอะไรยังไง ก็ที่เห็นคลิปหนึ่งเนี่ย คลิปแบบ ประมาณนาทีครึ่ง สอง นาที แต่ว่าใช้เวลาทำประมาณ สาม วัน
<chuckles>
ใช่
จริง ๆ อะไรเป็นการปลดล็อกทำให้เราแบบ โอเค ยอมทำ อะไรอย่างงี้
จริง ๆ อะมัน มันอยากทำอะไรอย่างงี้อยู่แล้ว แต่ว่ามัน มันแบบไม่กล้า กล้า ๆ กลัว ๆ นึกออกไหมครับกลัวทำออกมาแล้วจะมีคนดูไหม
อืม
คนเขาจะอะไรอย่างงี้ไหม แต่ว่าเขาก็แบบ เออ เขาก็ให้กำลังใจ คอย คอยเทรน คอยอะไร คอยแนะนำ อย่างเงี้ย ก็เลยลองดูครับ แล้วแบบพอทำคลิปออกมาอันแรก แล้วก็ feedback ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เหมือนกัน ก็เลย ก็เลยมีกำลังใจ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ ที่ ที่มาคอมเมนต์ มาแชร์ อะไรอย่างงี้ครับ
ก็คือตอนนี้ก็คือได้อ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ใช่ไหมคะสงกรานต์ที่คนเข้ามาคอมเมนต์
ไม่ได้อ่านอย่างเดียว ตอบด้วยทุกคอมเมนต์
เออ
อ๋อ
<chuckles>
<laughs> ใช่
เป็นเป็นกำลังใจเนาะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
ความรักครั้งนี้ค่ะเราจะเราต้องแบบปรึกษาครอบครัวไหมหรือยังไงหรือโตแล้วไม่เป็นไรตัดสินใจเองได้
<laughs> ก็คงไม่ต้องถึงขนาดปรึกษาแล้ว
ผ่านด่าน
แต่ว่าก็ไม่ได้อะไรครับ ที่บ้านผมค่อนข้างจะ เอ่อ ชิล ๆ เรื่องอย่างงี้อยู่แล้ว เขาก็ไม่ได้ ไม่ได้อะไรขนาดนั้น ใช่
ขออนุญาตถามเรื่องผ่านด่านของครอบครัวผ่านด่านลูกสาว
อะไรนะครับ
ผ่านด่านลูกสาว
<laughs> ปีใหม่เหรอครับ ปีใหม่โอเคอยู่แล้ว ปีใหม่เขาน่ารักอยู่แล้วครับ
อา
เออแสดงว่า
Friendly Friendly
แสดงว่าเจอได้เจอกันเรื่องนั้น
ยัง ยังไม่ได้เจอเลยครับพอดี ใช่ครับ ใช่
แต่เราคิดว่าเรื่องนี้โอเคใช่ไหมไม่ได้ไม่น่าจะมีปัญหา อะไรอะไรอย่างนี้ไหมคะในการแบบ
<chuckles> อย่าเพิ่งแช่งดิ <chuckles> เดี๋ยวเพิ่งเริ่มเองแช่งแล้ว <chuckles>
เอ็นดูอ่ะ
<chuckles>
ผ่านอยู่แล้วน้องน้องน่ารักเออ
ครับครับครับ
เหมือนแบบว่าพี่สงกรานต์ได้ให้สัมภาษณ์จากที่หนึ่งอะค่ะว่าเหมือนแบบว่ารักครั้งเนี้ยก็เหมือนมองอนาคตแบบอยากจะมีธุรกิจตาม
เหรอที่ไหน
เหมือนพี่พี่เขา
ไม่มีด้วยเหรอ ยังไม่ได้ยังไม่ได้คิดถึงอะไรขนาดนั้นครับ ก็พยายามตรงเอาเอา part ธุรกิจที่ที่ทำร่วมกันให้มันดีก่อนเพราะตอนนี้เราเพิ่งเปิดตัวไอ้ไอ้โซชาครับชาลดบวมที่ทำกับน้องแล้วตอนนี้ก็เลยโฟกัสไปอยู่ตรงนี้
อืม
อันนี้ก็ก็เหมือนเป็นลูกเรา <chuckles> ตอนนี้ใช่ครับ
อืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการแบบเขาเรียกอะไรนะหุ้นส่วนชีวิตเอ้ยจุดเริ่มต้น
ไม่ใช่ชีวิตเหรอ
อ่าหุ้นส่วน
จุดเริ่มต้นของหุ้นส่วน
ธุรกิจอ่า
ธุรกิจ
ใช่ก็ทำทำงานด้วยเพราะว่าอืมถ้าเห็นเห็นน้องเขาอาจจะถ่ายไอจีไปคอนเทนต์อะไรอย่างงี้แต่จริงๆเขาเป็นคนที่ชอบทำธุรกิจมาก
อืม
แล้วแล้วก็เขาเป็นคนที่แบบสนใจเรื่องสุขภาพมากๆเขาจริงๆเขาจบโททางด้านด้านนี้เลยนะ
อืม
Anti aging แล้วแล้วผมก็เป็นคนที่ชอบเรื่องสุขภาพอยู่แล้วพอได้มาทำอะไรที่มันเป็นเป็นแบบสิ่งที่เราชอบทั้งสองคนด้วยกันแล้วมันเป็นธุรกิจด้วยได้ได้เห็นการเติบโตของธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็สนุกมันเป็นเหมือนมีเป็นแอเป็นกิจกรรมอันหนึ่งที่เราทำด้วยกันแล้วมันมัน enjoy ไปกับมันได้อย่างเงี้ย
จริงๆต่างฝ่ายต่างชอบบางทีมันมีแบบเอ่อชนกันไหมเหมือนแบบเออทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยเออ
ทะเลาะกันความเห็นไม่ตรงกัน
โอ๊ยมันปกปกติอยู่แล้วครับแบบ
เออ
แต่ส่วนมากเรา
หาตรงกลาง
ทะเลาะกัน
จะยอม
ยังไงคะ
อะไรนะครับ
แต่ส่วนมากเราจะยอมใช่ไหม
หาตรงกลาง
ก็ตรงไม่ครับก็ก็ก็ด้วยเหตุผลเขาเป็นคนค่อนข้างมีเหตุผลอยู่แล้วก็ชิลๆไม่ได้ไม่ได้ทะเลาะกันอะไรกันหนักๆครับพี่ใช่ครับ
จนออกมาเป็นสินค้าที่ดี
ตัวนี้
อะไรนะครับ
จนออกมาเป็นสินค้าที่ดีที่สุด
ใช่ครับก็ขอขอให้ไปลองชิมกันครับโซชาก็เป็นเป็นชาลดบวมก็เป็น product ที่เราตั้งใจทำกันมาเกือบปีอะครับเพราะว่า กว่าจะทดสอบกว่าจะเจอสูตรที่มันใช่อะครับมันเป็นชาที่แบบเวลาเวลาทานเข้าไปเนี่ยมันจะช่วยช่วยช่วยขับโซเดียมช่วยลดความบวมเพราะว่าอาหารอาหารไทยมันเป็นอาหารแซ่บๆอะนึกออกไหมมันมีแต่โซโซเดียมเยอะมากส้มตำยำหมูกระทะหม่าล่าอะไรอย่างเงี้ยอืมมันอัดเต็มๆทีนี้ก็ไอ้ตัวเนี้ยที่ผมทำขึ้นมาก็เพื่อที่จะมาช่วยในเรื่องนี้โดยเฉพาะ แล้วก็เราก็ทดลองมาแล้วจริงๆหลายเดือนเพราะว่าถ้าเราเห็นในเอ่อ TikTok ของน้องเนี่ยคือไปกินอะไรแบบ
อืม
หนักๆตลอดก็คือเพราะเพราะว่าเราต้องการจะ test ตัวโซชานี้เลยใช่ครับ
คือคนมองว่าประสบความสำเร็จมากเลยยี่สิบสี่ล้านยังทำได้มาแล้วอะไรเงี้ยเป้าหมายมันโตขึ้นไหมคะมันโตขึ้นอีกไหมว่าแบบร้อยล้านเลยไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อ๋อไม่ไม่ครับ อ๋อ ไม่ค่อยๆไปครับค่อยๆไปก็พยายามก็ช่วยกันหลายๆคนพอดีมี partner ที่เก่งด้วย เก่งทางด้านการขายเก่งด้าน marketing มาช่วยกันหลายๆคนอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
เห็นว่าน้องมูหนักมากใช่ไหมคะเกี่ยวกับธุรกิจ
โอ้โฮ มูมากมูมากมูเขาเขาบอกว่าในในไอจีเหมือนเจ้าหญิงแต่ตัวจริงเหมือนเจ้าที่อะมูแบบ
เออ
มูกระจายเลยครับใช่
เราต้องตามเขาไปด้วยไหมเขาเวลาเขาไปที่ไหนเออ
ก็ก็ไปบ้างไปบ้างแต่เขาแบบมูหนักเขาไปเหนือจรดใต้เลยบางทีเราไปไม่ได้ขนาดนั้น
เออ เขาเขามีแอบป้ายยาเรื่องอะไรกับเราไหม
ไปแบบ เช่น
เช่นแบบเอ้ยต้องมามูที่นี่แบบธุรกิจมันจะปังนะอะไรอย่างงี้จะมี
ก็มีตลอดที่เขาบินไปมูอ่าคือมูมูล่าสุดไปไอ้ไข่ใช่ไหมครับ
อ่า
แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ไปอินเดียมา ห้าหก วันเป็นมูแบบซุปเปอร์มูเลยคนเนี้ย
เราก็เป็นสายมูแล้วหรือเปล่า
เออ
อะไรนะครับ
ตอนนี้เดินตามสายมูตามเขาแล้วหรือเปล่า
ก็มีครับก็ก็มีบ้างแต่คงไม่ไม่ขนาดนั้นแต่ว่าก็ดีนะพอพอพอเริ่มมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจมันอธิบายเป็นเป็นเป็นวิทยาศาสตร์ไม่ได้แต่ว่ามันก็มันก็ดีขึ้นจริงๆใช่ครับ
เออ
แต่ว่าเราก็มีความเชื่อเรื่องนี้อยู่ใช่ไหมคะจากการพิสูจน์มาแล้วกับตัวเอง
ใช่ ต้องต้องลองดูครับต้องลองดู
โอเคขอบคุณครับพี่มา
ได้ครับ ครับสวัสดีครับ